นู่นน่ะโอ้ โอ้แขนหักครับ
ทีมงานหาหม่อง ที่ร่างกมอง
ขยอขยแย
เลี้ยง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็จะเอารถลงจากรถ เอาแมคโครลงจากรถหกล้อนะครับ
ลงจากรถครับ
อ่ามีเพื่อนผู้ชมมาดูด้วยครับยืนดูดีๆนะครับยืน
ตบมือตบมือ
ตบมือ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 เร็วเด็กๆตบมือเร็ว
ตบมือตบมือ ตบมือให้พี่บีมก่อน ตบมือเร็ว
โอ้กำลังตั้งใจครับกำลังตั้งใจครับอืม มือมากครับพอดีคันเลยนะครับ
เป๊ะเลยครับ
พอดีเป๊ะเลยครับ
ความกว้างของรถคันนี้ อยู่ที่ประมาณ รถคันนี้เนี่ยยี่สิบเซนนะครับ
โอ้ ฝั่งละห้าเซนห้ามิลเอ้ยห้าเซน
ฝั่งหน้ากับเข้าไปครับส่วนการ อ่า สองเมตรยี่สิบเซนพอดีครับจะเท่ากับตัวรถพอดี
เมื่อกี้ลืมมาโทรศัพท์ไปครับเลยไม่ได้ถ่ายตอนตอนเราขึ้นครับ
เราหันหน้าลงนี้เสร็จปุ๊บ เราจะหันหัวไปครับเพื่อการรถลงไป
อืม
ทีมงานพรานหม่องด้วยครับ
ครับครับ
โดนโมโตคอร์สแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่โคกหนองนาของชินโจนะครับ ก็ดูวิธีการลงครับ
ใช้ตัว
โอ้โหนิ่มเลยครับ ล้อปลดเบรกมือไว้นะครับหกล้อก็ปลดเบรกมือไว้นะครับ เราจอดไว้ตรงไหนดีครับ โอ้
ดูว่าขึ้นมอครับ
โอ้เทอร์โบ
เทอร์โบไปไหมพี่เดี๋ยวเทอร์โบอย่างนั่งมา
แค่นี้มันก็ นี่แหละถอยมาถอยมาเด็กๆมาดูนี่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 ดูมันจะขึ้นมอแล้ว
ดูดูเทอร์โบพี่เขาขึ้นมอดู
โอ้ พี่บีมสุดยอดไหมครับ สุดยอดไหมยกนิ้วโป้นี่ยกนิ้วโป้ด้วย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
โอ้ โน่นขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โน่นเห็นไหม ขึ้นได้สบายครับ
ชื่นใจมาสามวันแล้วครับท่านผู้ชม
เรา
มีหลายขนาด ขนาดใหญ่ขนาด คนกิน มีหลายขนาดนะครับท่านผู้ชม
อ่าตอนนี้ก็
ตันละเจ็ดสิบตั้งแต่เจ็ดสิบบาทขึ้นไป เห็นไหมครับช่องพรานหมองนี่สุดยอดแล้วครับ
เรามาดูครับ นี่ครับ
มือนิ่งมากดูครับมือท่านผู้ชม
<laughs> <laughs> เอาเด็กๆเร็วเด็กๆ นี่กระโดดเลย <laughs> โน่นโอ้โห ขุดได้เลยครับ
อาพี่เนี่ยคุณหมดเลย
มาเดินขึ้นมาดูเดินมาดูใกล้ๆเร็วขึ้นมากับพ่อจูงมือจับมือกัน จับมือกันจับมือพ่อ อ่าดูลุงสุนพาขึ้นไปแล้ว จับมือโบจับมือจับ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 มือกันด้วย เออเร็วเร็วเร็วเดินตรงนี้ดิกระจัง ทางเรียบๆนี่เร็ว นู่น ไหม นู่นเดินมานี่ โอ้หันมานี่หันมานี่ มานี่เร็วมาดู อันนี้มุมสูงนะครับ โน่นดูพี่บีมขับรถครับ นี่เด็กๆชอบดูแบ็คโฮครับมาดูครับใกล้ๆชอบไหมครับเทอร์โบ ชอบไหมครับ อือหือสตางค์ชอบไหมคะ เด็กๆชอบไหมคะ เทอร์โบ ชอบไหมครับ ชอบครับสิ โอ้ อ่า เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ เราจะเคลียร์กองดินกันต่อเลยครับ ครับก็ฝากช่องทีมงานพรานหม่องมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วก็แล้วก็ช่องชินโจเอ็กซินไทยแลนด์เฮฮาฟิล์มครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบการทำเพียงเท่านี้ครับครับ อ่าเด็กๆบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยเด็กๆขอบคุณครับสวัสดีครับทีมงานพรานหม่องคะยอคะแย นู่นน่ะโอ้ โอ้แขนหักครับ
ทีมงานหาห่วง ที่ร่างกามอง
ขยอขยแย
เรื่องแย่